ปับปับออกไปออกไปอย่าฆ่าผมเออเรียบร้อยตายซะแล้ว
Means to live life. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
สวัสดีครับผม จี อาร์ ครับและนี่ก็หมาคู่ใจผมวาฟเฟิลเฟิลเวอร์เฟอร์เฟอร์เฟิลสุดรักนะฮะใครอยากเห็นตัวจริงวาฟเฟิลและอยากเห็นตัวจริงผมก็ไปตามใน TikTok ครับได้ครับก็วันนี้เรามาเล่น mod นะฮะไม่ได้มารีวิวไม่รีวิวเล่นอย่างเดียวว้าเน้นมันโอเคนะเปิดดูของอะไรเรียบร้อยนี่ผมเตรียมของมาแล้วนะฮะมันอยู่ในกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้นั่นเองนะฮะก็ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้เรามี mod ที่แบบ เขาบอกว่ามีความน่ากลัวนะฮะถ้าเราโหลด mod นี้มาปุ๊บเราจะทำให้แบบเอ้ยเล่น Minecraft แล้วรู้สึกว่าแบบน่ากลัวขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะมีความน่ากลัวแล้วความต้องการหนีมากขึ้นนี่แล้วก็เกี่ยวกับเออปรสิตด้วยอะไรเงี้ยอ๋อมีใครแบบ ปรสิตกลัวปรสิตบ้างอะไรพวกนี้นะฮะก็กดไลค์ให้ผมได้นะครับก็ถ้าถึงสิบไลค์เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยปรสิตออกมาเลยเดี๋ยวไอ้ฝนตกอย่าเพิ่งตกนี่กำลังรีวิวไลฟ์โอเคเรียบร้อยฝนไปแล้วเรามาเล่น mod ต่อนะฮะเน้นเล่นไม่เน้นรีวิวเออเน้นรีวิวไม่เน้นเล่นเอออะไรก็แล้วแต่นะผมเรียกได้หมดแต่ไม่ละเอียดไงเล่นเอามาเล่นเอามาเล่นเอามาเล่นอ่าตอนนี้เรามีไข่อยู่ประมาณ หลายฟองหลายฟองสามฟองนี้ไม่เกี่ยวนะฮะเพราะว่าผมจะเอาไว้ทำอย่างอื่นนะฮะตอนนี้เรามีเอ่อพวกนี้อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอเอาไม้กระทามาด้วยเนี่ยเอ่อมีพวกนี้อยู่นะครับวอฟเฟิลทีนี้ ภายในไข่พวกนี้มีตัวอะไรอยู่ข้างในบ้างนะฮะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับจริงๆมันก็โผล่ในปก mod แล้วแหละแต่ว่าเอามาให้ดูกันชัดๆนะว่า เราจะต้องเจอกับตัวอะไรบ้างถ้าโหลด mod นี้มาเล่นนะ อ่ะ เปิดไปปุ๊บโห ตัวแรกเลยครับเป็นเอ่อชายโค อือหือ ตัวมันแบบ น่ากลัวมากครับดูครับมีลงมีเลือดติดอยู่ตรงเอวด้วยแล้วก็ตัวมันก็แบบค่อนข้างคล้ายๆหมีอยู่นะมีความคล้ายหมีแล้วก็ มีความเป็นตัวสีเขียว <laughs> ไม่มีไม่มีมือนะฮะมีแต่ตีนแล้วก็เล็บยาวของมันเนี่ยอ่านี่ครับ โอเค ตัวแรกผ่านไป <laughs> โอเค ตัวที่สองป่าเข้าไป นะฮะเป็นเอ่อเหมือนกับมนุษย์ซอมบี้ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับที่ถูกผ่าครึ่งแล้วยังไม่ตายอีก โอ้โหโคตรหลอนแล้วดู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 สมอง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 ยังติดกันอยู่เลยอะมองมองแบบไกลๆก็นึกว่าแบบมีสองคนเดินอยู่คู่กันนะไม่ใช่นะเป็นคนเดียว ซึ่งโดนผ่าแยกเป็นสองซี่นั่นเองเงี้ย อ่าก็น่ากลัวใช่ไหมล่ะน่ากลัวใช่ไหมน่ากลัวกดไลค์นะครับน่ากลัวกดไลค์ เนี่ยน่ากลัวกดไลค์นะฮะอยากให้ผมเล่น mod อะไรอีกก็พิมพ์บอกด้านล่างได้นะฮะอยากให้ผมเล่น mod อะไรนะผมก็เอามาเล่นอีกนะบางทีผมเคยเล่น mod เก่าๆไปแล้วไงแล้วก็เอากลับมาเล่นอีกเพราะว่านี่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง ผมเล่น หนึ่งจุดสิบสอง แล้วต่อไปอาจจะขยับไปอีกเป็น หนึ่งจุดสิบห้า แล้วก็ว่ากันไปนะครับโอ้ โลโด ตัวอะไรเนี่ยเหมือนกับแมลง สักพันหนึ่งนะฮะ มันเป็นแมลงพันพันหนึ่งนะฮะ โอเค แมลง ต่อไปก็เป็น โอ้โหรอบนี้เป็นเหมือนกับ สัตว์สี่ขานะฮะที่ไม่มีหางมีแต่หัวแบบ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 ดูมันเดินครับดูมันเดิน ว้าว อันนี้คือหน้าของมันใช่ไหมเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากว้าว นะฮะ โอเค ไป ต่อไปนะฮะ แคนร่าแคนร่าแล้วก็มีคนมาทักเฟซอะไรตอนนี้เนี่ย <laughs> อ่ะแคนร่าต่อเนี่ยอุ้ยเดี๋ยว โอ้โหดูครับ ดูครับ <laughs> คิดดีไม่ได้เลยเนี่ยมันอยู่ตรงแบบนะใช่ไหมใช่ไหมคิดดีไม่ได้นะก็ ผมสันนิษฐานนะฮะ อย่าเพิ่งคิดไม่ดีก่อนเราต้องคิดดีก่อนนะฮะสันนิษฐานว่าตรงนี้เป็นปากของมันนะน้องๆนะมันคือปากอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเส้นผมนะฮะ สันนิษฐานมั่วๆไปเลยแล้วกันร่างกายของมันก็มีความแบบ ยึกยือยึกยือคล้ายๆแมลงคล้ายๆปรสิตคล้ายๆตัวอะไรที่ผสมกันปนเปนะครับนะโอ้ว้าวต่อไปนะฮะก็ดอปราอะไรเป็นเหมือนกับแมงมุมยักษ์หรือว่ายุงยักษ์นะซึ่งคล้ายๆกับแมงมุมยุงนะส่วนส่วนตรงหางเนี่ย คล้ายๆยุงนะ นึกนึกภาพไม่ออกนะพิมพ์คำว่ายุงใน Google ดู <laughs> แล้วก็จะนึกภาพแมงมุมเอามาผสมกันนะครับผมทำให้ผมนึกถึงไอ้แมงมุมกับยุงเนี่ยในรูปลักษณ์แรกของมันเนี่ยคล้ายๆมากเลยเนี่ยว้าวนะซึ่งมันมีสัตว์อยู่ทั้งหมดเอ้ยมีขาอยู่ทั้งหมด แปดขาด้วยกันโอเค แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเอ่อโฮแรดแรดโฮ โอ้โหเป็นเหมือนไข่หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวผมจะโชว์ความสามารถของทุกตัวไม่ต้องรีบ และต่อไปและต่อไป เป็นแมลงวันนะฮะนี่อ๋อแมลงวันแมงมุมนะคล้ายๆแมงมุมเลยแมงมุมที่เราเจอกันใน Minecraft นะครับแล้วก็ เออเหมือน curve spider กับ spider มาผสมกันแล้วก็ผสมกับแมลง แมลงวันอีกทีนึงนะฮะอ่าก็ ให้ความอีสยองสยอง เอาละทีนี้ วอฟเฟิล สนใจช่วย พี่ จี อาร์ ไหมเนี่ยช่วยช่วยช่วยทำงานไหมมา เดี๋ยวผมเอากระทาออกมาเลยนะครับนี่กระทาและนี่ ทหารเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อ วอฟเฟิลลุกก่อนแล้วก็เอาทหารออกมา อ้าว soldier เอาเอากลับไปแล้วเนี่ย army soldier โอเค เราจะเอาให้ทหารเนี่ยลองสู้กับแมงมุมยักษ์ดูก่อนนะฮะว่าทหารจะสู้แมงมุมยักษ์ได้หรือเปล่านี่โอเค ทหาร ไป และแมงมุมยักษ์ไป เออเออเป็นไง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 ว้าว ผมแอบเชียร์ทหารอยู่นะเนี่ยเผื่อชนะเฉยอะว้าว ทหาร อีกสัก คนหนึ่งไป ไปเลยเจอกับแคล่า แคล่า ไป นี่ครับเจอกันแล้วโอ้โหทหารคนนี้ใช้ลูกซองอ้าวเดินมาติดตรงยายแมงมุมโคตรสวยทีนี้ทีนี้ยังไงทหารทหารสู้เขาเออยิงไปยิงเข้าหัวยิงเข้าหัวไม่ยิงตรงเข้า เออ ว้าวทหารเอาอยู่เนี่ยฮะ ทหารเอาอยู่ เอาล่ะ ไป วอฟเฟิลออกมาเดี๋ยวโดนลูกหลง เอาละครับ เอาละครับมันติดอยู่ในใยแมงมุมอู้ระเบิดด้วยว้าวระเบิดออกมาเป็นเออเหมือนกับ แมลงวันอยู่เลย นี่ฮะทหารโดนพิษเข้าไป ฆ่ามันเออฆ่ามัน ฆ่าตัวข้างบนด้วยทหารเออ เออโดนโดนพ่นพิษออกมาตาย ไม่เหลือซากนะฮะโอเคตรงเมื่อกี้มันระเบิดมาเนี่ยเป็นเหมือนกับมีโอ้ย บังอาจทำวอฟเฟิลได้ยังไง วอฟเฟิลฆ่ามันลูกฆ่ามัน เออ เดี๋ยวพี่จีอาจัดการเออ เรียบร้อยวอฟเฟิลตาย ไม่ตายสิ โคตรแย่เลยมาฆ่าวอฟเฟิลอย่างเงี้ยโอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจำลองหลายๆตัวดูนะครับนี่ แล้วมีเอ่อ ตัวที่โหดนะฮะคอมมานโดก็มีนี่คอมมานโด เดี๋ยวเราเอาคอมมานโดนะครับกี่คนดี สี่คนอ่ะคอมมานโดสี่คนกับ อ่า ชายโคตัวหนึ่งซึ่งเลือดมันเยอะมากแล้วก็ไม่มียาแบบมุมมาขั้นด้วยนะฮะอ่ะ ไป หนึ่งสองสาม สี่ ขามันโอ้โหตอนนี้โอ้โหคอมมานโดลุมแหละ <laughs> ตายกันง่ายมากเลยอ่ะโดน โอเคไม่เป็นไร เราเตรียมไว้สามคนทีนี้มาลองดูกันว่า ไป ไป ไปไปฆ่ามันเลยลุมฆ่ามันโอ้โหคอมมานโดโดนลุมโดนลุมยังไงอยู่โอ้รอดอยู่ยังอยู่ ชายโคตบไปตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งนะฮะคนนี้เลือดเหลือสองและ ชายโคตนนี้เลือดเหลือเยอะอยู่ยังไง ปับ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 ออกไปออกไปอย่าฆ่าผมเออเรียบร้อยตายซะแล้ว โอเค ต่อไปนะฮะ เราจะเอาแก๊งน้องหมานะครับนี่ หนึ่งสองสามโอ้ยลืมลืมลืม เอาผมเผลอให้น้องหมากัดกันเองเอาไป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  โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า ลุม โอ้โหตัวนี้มันใกล้ตายแล้วว่ะ อ่ะลุมตัวนี้แล้วกันไปลุมเจ้าตัวนี้ตัวเดียวไป What?
What the fuck?
A few moments later.
มันเหมือนมันเหมือนบักบักอยู่นะฮะ ไกลไปเหรอโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับนี่มาอีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่ ไปว้าลุมมาลุมมาลุมมาน้องหมาน้องหมาสู้ตายน้องหมาสู้ตายน้องหมาน้องหมาลดค่าทีละคนเลยเอื้อเอื้อ สู้ไม่ได้ฮะ โอเค รอบนี้เราลองเอาสัตว์ monster มนุษย์ถือปืนที่แข็งแกร่งที่สุดโผล่มานั่นก็คือ super mutant นั่นเอง super mutant กับ แมงมุมยักษ์ใครจะอยู่ใครจะไป หนึ่ง สองไป super mutant กับแมงมุมยักษ์ซูเปอร์ โห ยิงแบบกระจุยกระจายไม่เหลือซาก ไม่เหลือซากอ่าเจ้าตัวนี้แล้วกันนะเลือดมันเยอะดี ไป super mutant ไป super mutant super mutant โดนลุมยังไงอือไม่รอดเนี่ยโดนลุมก็ไม่รอด มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ไม่รอดไป ไปคนละคนกันเลย โอ้โหมี มี super mutant ถือเลเซอร์ด้วยมันขึ้นอยู่กับปืนนี่ฮะแต่ละคนถือ เจ้าคนนี้ถือเลเซอร์ถือเลเซอร์ยังไงโดนกัดโดนเอ่อ ระหว่างขากัด <laughs> โดนระหว่างขากัด ก็นั่นแหละครับบอกไว้คำเดียวว่าเจ้าพวกนี้แข็งแกร่งแล้วก็น่ากลัวแล้วก็สยดสยองมากรูปร่างมันแปลกๆนะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะผมก็เอาความน่ากลัวของเจ้าปรสิตของสัตว์ประหลาดพวกนี้มาให้ดูเฉยๆนะครับก็คลิปต่อไปจะเป็นมอดอะไรก็ขึ้นอยู่ที่น้องๆพิมพ์มานะครับว่าอยากให้ผมเล่นมอดอะไรนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กระดิ่งติ๊งๆให้ผมด้วยนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ
Yeah. T G I F. Got a little money on a Spotify check. Shit been picking up, but I've been paying off debt. Haven't had a minute here to take a breath yet. No sweat.